โอ้นี่เดี๋ยวพูดจะแล้วเลยวะเนี่ยเรา
จัดเอามานี่เลยมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย
มาเสียมนี่กัน
นี่ก่อนเลย
ข้ามทะเล
ต้องยังไม่ตัดหลังก่อน
อ๋อวางยาวก่อนใช่ไหม
วางยาว
วางยาวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสั้นมาใส่ โอเคมา
บายวัวจะดึงออกอ่ะ จะติดระว่าง
หวังใครก็ไม่ต้องกระดกแล้วกระดกฉันจะลากไม่มาเลย
เอาแค่สุดแค่สุดพอ
ยัง เลย ปิดประตูรั้วกันนี่ปิดประตูนี่ก่อน ประตูเนี่ย
โตจำไหม
ปิดเลยดิ
เราก็มันนั่งโคเหล็กก็เทผมไม่ยุ่งผมไม่เคย มาแล้วเว้ยเรียกมาแล้วเว้ย
นี่เหยียบย่ำลงไปเลยเนาะ
มาเหยียบย่ำแล้วมันไม่ติดดิน
ไม่ติด
ที่พวกเราก็เล่นเอาไปปูก่อนเสร็จเลย
รถเหยียบเข้ามา
ทีนี้เหล็กก็ติดดินข้างบนก็ไม่แข็ง เอาวางไว้แค่นั้นก่อนคิดตัว
วิธีที่ต่างกันเป้าหมายเดียวกันนี่
ในการทำไม่เหมือนกัน